สวัสดีค่ะ เช้านี้พามาดูเด็กๆตามเคยค่ะ มุ้งมิ้งมุ้งมิ้งกันเหมือนเดิม อันนี้มุ้งมิ้งมุ้งมิ้งกันหลังกินอาหารเช้าเสร็จค่ะ หลังกินอาหารเสร็จก็พากันมุ้งมิ้งกันดูแม่กิ่งให้ดูสตังค์ สตังค์ตอนนี้ขี้อ้อนมากๆ เดี๋ยวอ้อนพี่คนโน้นทีอ้อนพี่คนนี้ทีค่ะ แล้วก็ไม่สนใจสตูลวันนี้สตูลนอนอยู่ในกรงค่ะ สตูลวันนี้น้องง่วงมากๆไม่รู้เมื่อคืนได้นอนหรือเปล่าแต่จริงๆเมื่อคืนแม่กิ่งก็ให้อยู่ในกรงนะคะ แต่พอเช้ามากินอาหารเช้าเสร็จนางก็ง่วง ง่วงไม่ยอมลงจากกรงเลยค่ะ ไม่ยอมออกจากกรงเลยเอาแต่นอน แต่เดี๋ยวแม่กิ่งก็จะดูอีกทีหนึ่งว่าน้องเป็นอะไรหรือเปล่า แต่ดูลักษณะอาการนอนไม่น่าจะเป็นอะไรค่ะน่าจะง่วงเฉยๆ ดูพี่น้องหยอกกัน ทองหยิบทองหยิบกอดพี่ทองก้อนนะลูกอุ้ยเรานี่ จะแกล้งพี่ทองก้อนไปถึงไหน สามพี่น้องเขาก็น่ารักค่ะสามพี่น้องทองก้อนทองหยิบทองหยอด ถึงแม้จะโตเป็นหนุ่มแล้วก็ยังมีความน่ารัก บางทีก็เล่นกันหยอกกันในสามพี่น้องเขา ตั้งแต่เขาเล็กๆมาแล้วค่ะตอนเล็กๆมาเขาก็จะไม่ค่อยเล่นกับใคร ไม่ค่อยมีใครเป็นพี่เลี้ยงมีพี่น้องเขาดูแลกันเองสามคนพี่น้องเขา เพราะว่าตอนมาเขาก็กำพร้ามาเนาะ ตอนมาก็ตัวเล็กๆเล็กกว่าสตังอีกค่ะตอนที่มา ไหนไหนไหนสตุนสตังของแม่มาทำอะไรตรงนี้อะลูกฮะ กินไผ่เสร็จแล้วเหรอลูกฮะ อ๋อกินไผ่เสร็จแล้วกินไผ่เสร็จแล้วมาเล่นกันตรงนี้ค่ะ มาเล่นกันมุมนี้สตูลสตังน้อยของเรา เล่นที่แฝนแม่เหรอลูกฮะเล่นที่แฝนของแม่เหรอ ดูนะคะแม่เสือน้อย แม่เสือน้อยของเรา เวลายืดตัวแบบนี้สูงมากๆเลยค่ะสตูล สตังก็จะเป็นตัวป้อมๆอู้ตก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 อู้ยตกเลยลูกสาวแม่ เห็นไหมยืดตัวไม่ระวังอ่ะฮะ ส่วนกลุ่มนี้ค่ะยังกินไม่เลิก กลุ่มนี้ก็ยังกินไม่เลิกกันก็คนที่ยังไม่ได้กินตอนแรกรอบแรกๆก็จะมากินตอนท้ายค่ะ ดีว่าเป็นไผ่ต้นใหญ่มันก็เลยเหลือไว้ให้กินกัน กินเยอะๆนะลูก ฮะ พี่ทองก้อนกินเยอะๆนะลูก ส่วนกลุ่มโน้นจะเป็นแม่ลูกเขาค่ะ ชาตูนชาตูน ชาตูนปีนอะไรลูกฮะ ชาตูนปีนอะไรเดี๋ยวนี้ปีนเก่งมากๆค่ะสาวน้อยของเรา ปีนป่ายเก่ง ไม่ค่อยจะอยู่นิ่งเหมือนคนอื่นเขาค่ะ อย่างพี่ๆเขายังนอนตะมุตะมิกันแต่เขาไม่ค่อยนอนกันสักเท่าไหร่ เนี่ยค่ะ พี่ๆจะพากันนอนตะมุตะมิบนหลังกรงกัน สตูลน้อยของเรา ไม่มีอยู่เฉย ดูนะคะ กระโดดตรงโน้นทีกระโดดตรงนี้ที ไหนจะกระโดดไปไหนต่อ ชวนพี่ทองก้อนเล่นสิลูกพี่ทองก้อนเล่นกับหนูไหม ความน่ารักของสตูลค่ะมีให้เห็นตลอด อยู่เฉยไม่เป็นเหรอลูกฮะ อยู่เฉยไม่เป็นแม่ ดู นั่ง ลีลาท่านั่งเขา คนงาม คนงามแห่งบ้านตระกูลทองเนี่ยโอ้ย น่ารักได้ตลอด นั่งมองดูสตางค์ค่ะ นั่งมองดูสตางค์เล่นเบาๆ แม่กิ่งให้ดูความน่ารักของพี่ทองก้อนกับน้องค่ะ ตกใจตกใจ เขากำลังจะฟินน่ารักน่ารักกันสักหน่อยโอ้ยหนูนี่ แย่กันค่ะ แล้วสาวน้อยตาโตเนี่ยลูกฮะ สาวน้อยตาโตจ้องอะไรแม่ ฮะทองจันเนี่ย ตาโตมากเลยนะคะทองจัน ทองมั่นทองจันทองหยดลูกแม่ทองมาเนี่ยค่ะ เป็นตาโต ตาเขาจะกลมบ๊อก